มีแต่ใบตองส่วนลายกับใบม่วงมันหล่นลงมาหานะเนาะ สบายดีสบายดีกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย โห แซวแซวอยู่มานี่บ่ได้อยู่ไห้อยู่หน้าเด้อมานี่ อ่าคลิปนี้กับพาน้องๆนักเรียนมาอนามัยทำความสะอาดพี่น้องเลยเดินวัดว่าอารามเนาะ หน่อยหนึ่งจังหน่อยกับพาเพิ่นพักผ่อนดอกพี่น้องเลย มาอนามัยหน่อยหนึ่งแต่ละคน โห พอแล้วบ่ พอแล้วบ่ลูก อ่าบาทนี่ เปิดภาพออกมาสบายดีป้าลุงก่อนมินตา พี่ป้าลุงอยู่ทางนี้ อ่าพาเด็กๆมาอาณาอนามัย วัดว่าอารามพี่น้องเลย เมื่อนี้นะพอดีว่าอยู่อ่าทางหมู่บ้านของ อ่าแม่น้องมินตาเนาะหรือว่าวัดศรีบัวบานพี่น้องเลยวัดโคกประวายเนาะกำลังห่างหากะเกียมสิพากัน อ่า เฮ็ดบุญออกพรรษาพี่น้องเลย ก็เลยพาน้องอ่าน้องๆนักเรียนมาอนามัยมาเนี่ย อืมพี่น้องเลย ลูกกุ๊กกัวบาทนี้จะควรพื้นควรไฟบาทที่นี่บาทนี้เฮ็ดจังใด พาน้องๆนักเรียน <laughs> ออกแรงงาน หลังจากที่อ่านะ พักเรียนแล้วตอนแรงๆพี่น้องเลยเลิกโรงเรียนแล้วก็พากันมาแววัดว่าอารามก่อนจึงขึ้นมานี่ เด็กๆก็พากันเบิ่งสั่งเด้บาทนี่ อย่าขึ้นคากลายลูกหัวซักกระเทียมลงหันลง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  ว่าพากันเบิ่งสั่งนี่นะ ในไสป่านั่น อย่าขึ้นคากลายลูกไปไปไปอนามัยผมอ๋อป่าดุกบ่ โอ้โห ครูบาเพิ่นเลี้ยงปลาดุกตัวบ้องใหญ่ๆนะคุณ อ๋อ เจอ ลายตัวเนาะ ไปไปลูกไปไป อนามัยแล้วจึงมาเบิ่งไปแล้วแล้วจึงมาเบิ่ง
นอกไปอนามัยลังพุ่นยันเกี้ยงแล้วคือ
ฮะได้หลายกองแล้วบาทนี่ ได้หลายกองแล้ว มามามาลูกมามาแจนี่เดี๋ยวยังหกอยู่นี่ใบมะม่วงนี่ลูกเฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้ก่อน ป้าทางนั้นก็ใช้จักตัดหญ้า ใช้จักตัดหญ้าใช้น้องพอน้องลอยบ่ได้แยกจากกันบ่ลูก ใช้ไม้กวาดไม้ยางบ่ได้เอาไม้เคี่ยวก็ได้เลย ลูกๆข่อยโว้ยมีแต่ผู้เป็นตาหักเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ยมีแต่คนดุๆพูดนะ บ่มีแนวกวาดกับพากันเอาไม้กวาดเด้อลูกเด้อ เอาไม้กวาดเอา บอกได้ใส่ฟังได้พี่น้องเอ้ย ขอแต่บอกเนาะขอแต่บอกว่าได้ยากเด้อเด็กๆนี่ อ่าส่วนเด็กๆมาอนามัยอยู่เดินวัดว่าอารามพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้ มินตา สบายดีป้าลุงเหรอบ่ สบายดีป้าลุงเหรอบ่เฮ้ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเป็นยังไงม่วนบ่ ม่วนบ่ ภาพบรรยากาศอยู่วัดว่าอารามพี่น้องเอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนสิตกบ่บาดนี่เฮ้ยจังใด น้องพลอยน้องลอยก็ใหญ่แล้วปีนี้ เหลียวหาจะบ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยสูงเจินเทินอยู่ มากใหญ่ฟ้าแฝดสาวฟ้าแฝด เอาแจนี่แหละลูกเอ้ยมันยังหกอยู่ในเฮ็ดเป็นกองเป็นกองไว้ จักเพิ่นเอาไปจูดทางไหนเนาะ โอ้ เป็นกองไว้จักบ่แล้วเพิ่นเอาไปจูดทางใดจูดแบบนี้หรือบ่นี่ เอา โดม บ่จูดเป็นยังลูก บ่จูดกะยา บ่จูดกะยาเฮ็ดเป็นกองไว้กับพ่อลูกเอ้ย
คุณน้าคุณน้าไปว่ะ
จักควรสิเฮ็ดจังใดเฮาอันนั้น จักควรสิไปจูดทางใดหั้นนะ พาเด็กๆอนามัยเจนี่ก่อน ใกล้รถเข้ามาจ้างค่ะ <laughs>
เฮ้ยมาเก็บสิ ไอ้โมมี่ไม่พออีกไม่
มีแต่ใบตองส่วนลายกับใบม่วงมันหล่นลงมาหานะเนาะ เพ่เพ่เพ่ทางผู้ เพิ่น ทางพุ่นแล้วแล้วลูกเพิ่นจูดอยู่บ่ทางน่ะ
ยังยังจุดแล้ว จุดแล้วจุดแล้ว
เออ หาไปพูดแหละลูกอาดาซนพวกพวกทางเหนือพอลูก เอาไปจูดทางเหนือพอลูกไป คุณว่าทางเหนือพอลูกซน ทางเหนือ พูดทางเหนือพอภาคกันนะเขาแจกคน นี่แต่ใบหญ้าหญ้าลายพี่น้องเลย
เอาล้นเอาล้นตรงนี้คนยางกับหลังให้ตรงไหน อ๋อเดี๋ยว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 แย่งกำลังเดี๋ยวแย่งกำลัง พอแล้ว เดี๋ยวเพียง
มาถ่ายภาพบรรยากาศอยู่วัดว่าอารามเด้อให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ติดตามรับชมพี่น้องเอ่ยคลิปนี้ก็ได้ ก็เป็นวัดอยู่ บ้านของแม่น้องมินตาเองเนาะวัดศรีบัวบานบ้านโคกบาวายพี่น้องเอ่ยก็ถือว่า อ่าห่างหากะเกียมซีเฮ็ดบุญ อ่างานบุญออกพรรษาเนาะประจำปี สำหรับปีนี้ก็ อ่าทาง อ่าวัดว่าอารามเพิ่นก็มีแผนการจะเฮ็ดอันนั้นพี่น้องเอ่ย เพิ่นเฮ็ดอันน่ะ คันสิว่าแล้วก็เพิ่นจะทาสีอัน เออซอยกันซอยกันจักหน่อยจักหน่อยก็พัก เออ ฟ้าผ่าอยากได้แพทย์ผู้ฮู้ได้สู้ผู้งามน่ะเฮ็ดเกี้ยงๆงามๆเด้อเด้อ บัดใหญ่มาได้ลูกได้เมียโอ้ย ได้แต่เมียได้ผู้สาวงาม ได้แฟนงาม <laughs> ได้ลูกก็ได้ลูกคนฮู้คนเชียงเจ้ามาทำความสะอาดวัดว่าอารามอนาคตก้าวไกลเลย เป็นคนฮู้คนจบคนดี เออ ฮะบาน เมื่อยแล้วบ่เมื่อยแล้วบ่ทางหน้าเมื่อยแล้วบ่ เออ เมื่อยแล้วบ่ฮุบใส่กันลูกละ จูดเลยบ่จูดเลยเพิ่นให้จูดอยู่บ่ในนี่ บ่จัว ถามจัว เอาฮุบอีกสองกองนี่จังพักลูกเอ้ย
ยังไง พ่อพนางเก็บ งัว
เป็นได้ม่วนบ่มาอนามัยอยู่วัด ม่วนคือกันกับอยู่โรงเรียนอยู่บ่ <laughs> อยู่โรงเรียนแหละเสียนเจี้ย เจี้ยสิลาย ผู้แล้วรวยผู้ผู้ผู้ทางผู้กบม่วงผู้ทางเหนือผู้ เออ
ถ้ามันน่าเก็บ
เออจังได้จังได้จังอันนั้น ก็ยาแล้วดอกแล้วนางลิ้นค่ะ <laughs>
ไปแล้วกัน
อ่า <laughs> ไปฮอดพูดยังพักกันแบ่งเครื่องอยู่ โอ้ยเห็นว่าอยู่วัดกะ
นักก่อน สามคนยังเอาไว้อยู่
ใช้โจบีมนะมาพี่ดูโจบีมนะ โจบีมเอ้ย อ๋อท่า
เมื่อยหรอ
ใส่เป็นจังไดนางพลอยนางพลอยบ่ลูก เป็นจังไดเมื่อยแล้วบ่ ม่วนอยู่บ่มาเก็บอะนะอนามัยอยู่วัดนี่ มาคุมือก็ได้ โอ้ยปีหนึ่งมีเธอหนึ่งพี่น้องเลย ปีหนึ่งมีเธอหนึ่งพาน้องๆนักเรียนมาอนามัยเลยเดินวัดมานี่มาทำความสะอาดอยู่วัดว่าอาราม อืม มาบัดนี้แหละแม่ยิ่งน่ะเป็นผู้ฮู้ไพ่ลูกเอ้ยเออน่ะแน่นั่นแหละเออ
โอ้โห ลุมกันลุมเลย
เออ
โอ้โห น้องนี่คนใหญ่แล้วกู
หืม
ใหญ่นะ
เออกันใหญ่แล้วล่ะ
ไปได้แล้วไปได้แล้ว ไปแล้วเขาจะหาเปลี่ยนไปหาหา พวกไหนพวกไหน พวกตัว
พักกันไปเบิ่งปลาอีกแล้วทั้งหน้าพู <laughs> พักกันไปเบิ่งปูเบิ่งปลาอีกแล้ว โดยพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขออำลาพาจากเพียงสำนี้ก่อนเด้อเนาะขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดี